ยอดวิถีแห่งปีศาจบทที่ 81 ความยากลำบาก 1 เป็นไรแล้วนายน้อยเฉินซินไม่อยู่หรือพี่ทรงที่อยู่ด้านข้างบิดขี้เกียจลุกขึ้นนั่ง เช้ามาก็ไม่เห็นคนแล้วไม่รู้ว่าไปที่ไหนลู่เทียนหยางกล่าวเบาๆอาจลอบไปพบปะกับแม่นางสักคนก็ได้เขาพูดแสดงรอยยิ้มที่บุรุษล้วนเข้าใจ พี่ทรงหัวเราะเห่อๆทั้งสองคนลุกจากเตียงจัดเสื้อผ้าเดินออกจากบ้าน คนอื่นๆบางคนตื่นแล้วลู่เฉวียนอันยืนอยู่ข้างเกวียนเทียมวัวสั่งทหารสองคนให้ช่วยกันยกของ พวกเจ้าตื่นแล้วเฉินซินเล่าเด็กน้อยนั่นไปไหนลู่เฉวียนอันขมวดคิ้วมองลู่เทียนหยาง เขาสมควรอยู่ด้านนอกข้าตื่นมาก็ไม่เห็นเขาแล้วลู่เทียนหยางลูบศีรษะตอบ ตงจื่อเสี่ยวหลินคนเล่าเท่าเก๋อหลับไปอยู่ไหนทางพี่ทรงตะโกนเขายืนข้างกองไฟที่มอดดับแล้วอย่างอารมณ์เสียหน้าเบ้เล็กน้อย ให้วันละสองตัวเฝ้าครึ่งคืนหลังเฝ้ายังไงให้ไฟดับพลิกหาเชื้อเพลิงไม่เจอเจ้าลูกเต่าสองตัวนี้พี่ทรงเดือดตะโกนด่ารอบหนึ่ง ทหารสบตากันตามหาตงจือกับเสี่ยวหลินที่เฝ้ายามโดยสัญชาตญาณ ผู้ใดเห็นเสี่ยวหลินบ้างพี่ทรงถามเสียงเฉียบขาด ทุกคนส่ายหน้า เช้ามาก็ไม่เห็นคนแล้วหรือไปปัสสาวะมีคนเอ่ยพลางหัวเราะ ไร้สาระพี่ทรงมองคนของตระกูลลู่ที่อยู่ด้านข้างสีหน้าไม่น่าดูอยู่บ้างพวกเขาเป็นทัพรักษาเมืองนี่เป็นครอบครัวของนายผู้เฒ่าที่สองหากทางนี้เกิดความผิดพลาดเผยแพร่กลับไปจะเข้าหูนายผู้เฒ่าที่สอง ไปหาคนสยาชักช้าเขาสั่ง ทางลู่เฉวียนอันตามหาสักพักพบว่าไม่มีคนหาจนทั่วก็ไม่เห็นร่องรอยพลันร้อนใจบ้างแล้วต่อให้ลู่เฉินซินเป็นตัวบัดซบอย่างไรสุดท้ายก็เป็นบุตรชาย ตามหากันสองทางคนสามคนไม่มีความเคลื่อนไหวใดทั้งสิ้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย ลู่เทียนหยางขนลุกอยู่บ้างแอบไปหาจางซิ่วซิ่ว เมื่อวานเฉินซินไปหาเจ้าหรือไม่ซิ่วซิ่ว ไม่เมื่อคืนข้าไม่ได้ตื่นหลับลึกยิ่งจางซิ่วซิ่วรู้สึกไม่ดีอยู่บ้างเช่นกันสีหน้าซีดขาว ลู่เทียนหยางสับสนแล้วมองคนกลุ่มใหญ่ตะโกนค้นหาไปทั่วทั้งหมู่บ้านไม่มีการตอบสนองแม้แต่น้อย ลู่เฉวียนอันเหงื่อผุดซึมหน้าผากหลังจัดการให้คนควานหาทั่วหมู่บ้านยังคงไม่เจอคนหาย นายผู้เฒ่าไม่เจอคนทางพี่ส่งได้รับข้อมูลที่ส่งกลับมาอย่างรวดเร็วรีบรายงานลู่เฉวียนอัน ไม่เจอคนลู่เฉวียนอันกวาดตามองรอบๆรู้สึกว่าหมู่บ้านแห่งนี้คล้ายมืดครึ้มเป็นพิเศษ ไม่ได้ที่นี่ไม่อาจอยู่นานพวกเราต้องรีบไป แต่สามคนที่หายไปหลิวช่วยอวิมารดารองกล่าวอย่างเป็นห่วง ออกจากที่นี่ก่อนค่อยส่งคนมาตามหาไม่อาจให้ทุกคนอยู่ที่นี่ลู่เฉวียนอันกล่าวเสียงเร่งร้อนโลกนี้อันตรายไม่ธรรมดาไม่อาจวางไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว นายผู้เฒ่าไม่เจอเฉินซินพวกเรายังไปไม่ได้นะหวังเหยียนอวีมารดาสามเอ่ยเสียงเครียด ข้าไม่คิดไปแค่จะย้ายที่ก่อนค่อยกลับมาตามหา พวกเราทิ้งสัญลักษณ์ให้เสี่ยวซานให้เขารู้ว่าพวกเราอยู่ไหนลู่เฉวียนอันกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังเขาไม่อยากทิ้งบุตรคนที่สามเช่นกันแต่ตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีทหารเฝ้ายามสองคนไม่ใช่คนธรรมดาหากแต่แข็งแรงกำยำถึงกับหายไปโดยไม่ส่งเสียงสักคำนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เขาสงสัยว่าพวกตนถูกม้วนเข้ามาในความยุ่งยากแล้ว นายผู้เฒ่าหวังเหยียนอวีวิงวอน ต้องไปเดี๋ยวนี้ลู่เฉวียนอันกล่าวขึงขัง ทุกคนรีบรวบรวมขบวนคนค่อยๆลากเกวียนเทียมวัวรถมาออกจากหมู่บ้านร้างภายใต้การนำของลู่เฉวียนอันและพี่ทรง ลู่เฉวียนอันทิ้งม้าหนึ่งตัวกับอาหารเครื่องดื่มส่วนหนึ่งให้ลู่เฉินซินกับทหารสามนายเอาวางไว้ข้างบ่อตรงกลางหมู่บ้านที่นั่นเป็นสถานที่ที่สะดุดตาที่สุดขอแค่เข้าหมู่บ้านก็จะเห็นทันที การหายตัวไปในป่ากลางแจ้งเช่นนี้ลู่เฉวียนอันทราบแก่ใจดีว่าคนทั้งสามเกรงจะเคราะห์ร้ายมากกว่าเคราะห์ดี ถึงอย่างไรในป่าเปลี่ยวแบบนี้คนทั้งสามไปไม่ได้ไกลในสถานการณ์ที่ไม่ได้ไปไกลคนจำนวนมากตะโกนเรียกยังไม่ออกมาเกรงจะเกิดเรื่องจริงๆถึงเขาจะเจ็บปวดแต่เวลานี้สิ่งที่สมควรทำคือปกป้องทุกคน เรือวานแดง ในตำหนักประชุมอันโอโถงประมุขพรรคเท่าเฉินอิงผู้จัดการภารกิจภายในและภายนอกหลายคนยังมีลู่เซิ่งต่างมากันครบ ตอนเช้าประมุขพรรคเท่าได้ส่งคนแจ้งผู้นำในพรรคทั้งหมดให้มาประชุม ทุกคนไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นพากันนั่งตำแหน่งของตัวเอง ลู่เซิ่งนั่งตำแหน่งที่6ของผู้จัดการภารกิจภายนอกที่นี่เดิมเป็นที่นั่งของอูซาน แสงอาทิตย์กระจ่างส่องผ่านลายหน้าต่างจากข้างตำหนักใหญ่กลายเป็นภาพโยเยมากมายบนพื้น หญิงรับใช้ยกชาร้อนและของว่างมาจากนั้นก็ถอยไป ประมุขพรรคเท่าหงหมิงจือดวงตาจริงจังมีความเคร่งขรึมกว่าตามองทุกคนรอบหนึ่ง เอาละคนที่ไม่มีหน้าที่ต่างลงไปเขายกมือขึ้น หญิงรับใช้กับคนคุ้มกันทั้งหมดรับคำสั่งพากันถอยออกจากตำหนักใหญ่เหลือแค่ผู้นำทั้งหมดของพรรควานแดง ประตูใหญ่ปิดลงอย่างช้าๆเสียงตึงดังขึ้นเมื่อปิดประตูสนิทบรรยากาศในตำหนักหนักอึ้งกว่าเดิมทุกคนมองออกว่าสีหน้าในตอนนี้ของประมุขพรรคเท่าผิดปกติยิ่ง เกิดอะไรขึ้นกันแน่เฉินอิงนิ้วหน้าถาม ท่านประมุขทางใต้เกิดปัญหาหรือผู้จัดการภารกิจภายนอกคนหนึ่งถาม ไม่ใช่อาณาเขตของพวกเราเกิดปัญหาประมุขพรรคเท่ากล่าวเสียงทุ้มเขาหยิบจดหมายสีเงินฉบับหนึ่งจากในแขนเสื้อออกมาจดหมายนี้ประหลาดยิ่งไม่ได้ใช้กระดาษหากทำจากโลหะสีเงินที่ลี้ลับชนิดหนึ่ง ทุกคนทราบดีว่าใครยืนอยู่เบื้องหลังพรรควานแดงข่าวในครั้งนี้เป็นพวกเขาส่งมาหงหมิงจือเสียงเบาแต่ว่าข่าวที่ถ่ายทอดกลับทำให้ทุกคนตกตะลึง ข่าวที่พวกเขาส่งมาหรือเฉินอิงบีบที่พักแขนโดยไม่รู้ตัว10 ปีก่อนพวกเขาส่งข่าวครั้งหนึ่งตอนนั้นพรรคเราตายมากกว่า1,000 คนครั้งนี้มีข่าวมาอีกสีหน้าเขาไม่น่าดู ลู่เซิ่งหยีตา ไม่ทราบว่าพวกเขาคือ ตระกูลเจินตระกูลขุนนางประมุขพรรคเท่าหมิงจือตอบ ตระกูลขุนนางลู่เซิ่งตกตะลึงว่าแล้ว คนอื่นๆเงียบขรึมมีแค่คนที่ยืนบนตำแหน่งเหนือคนทั่วไปเช่นพวกเขาจึงค่อยทราบความในของคำว่าตระกูลขุนนาง ทุกคนมีสีหน้าเคร่งเครียด ตระกูลเจินปกติไม่เคลื่อนไหวออกหน้ามาแสดงว่าสถานการณ์ไปถึงขั้นที่ไม่อาจไม่จัดการหรือว่าตอนนี้ถ้าหวังเอ่ยเสียงทุ้ม ตอนนี้เป็นช่วงที่สถานการณ์ย่ำแย่ยิ่งหงหมิงจือเอ่ยเสียงทุ้มข้าเพิ่งได้รับข่าวว่าแค่คืนเดียวแดนเหนือตั้งแต่เมืองทานประจิมถึงเมืองป่าบูรพาซึ่งเป็นอาณาเขตของพรรควานแดงเกิดพื้นที่ห่วงห้าม8แห่ง พื้นที่ห่วงห้าม8แห่งหรือเฉินอิงเบิกตาโตลุกพรวดอย่างมิอาจควบคุม ไม่ใช่แค่เขาคนที่เหลือก็แตกตื่นเช่นกัน พื้นที่ห่วงห้ามหมายถึงอะไรหมู่บ้านตระกูลซ่งที่ลู่เซ่องอได้รับบาดเจ็บทะลวงออกมาก่อนนอนหน้านี้ก็เป็นพื้นที่ห่วงห้ามมอหนำซ้ำยังเป็นพื้นที่ห่วงห้ามระดับต่ำที่เพิ่งเกิดแดนเหนือใหญ่โตเดิมมีพื้นที่ห่วงห้ามไม่น้อยตอนนี้อยู่ๆก็ปรากฏพื้นที่ห่วงห้ามอีก8แห่งนี้หมายความว่าวันไหนไม่ทันระวังเดินหลงทางก็เข้าไปในพื้นที่ห่วงห้ามได้ รอจนพบแล้วคิดหนีออกมาก็ขึ้นอยู่กับโชคแล้วถ้าโชคร้ายตายไปยังไม่ทราบว่าตายอย่างไร ลู่เซิ่งสัมผัสได้ถึงความร้ายแรงของปัญหาร่างเกร็งเล็กน้อยเพ่งสมาธิฟังประมุขพรรคเท่าเล่าต่อ ตระกูลเจินคิดว่านี่เป็นการท้าทายอย่างร้ายแรงต่อพวกเขาจึงส่งมืออาชีพมาจัดการหงหมิงจือกล่าวรวบรัดคนที่ถูกส่งมาจัดการความยากลำบากผู้นี้แซ่เจินชื่อสวินเขาขอให้พวกเราเตรียมงานเก็บกวาดพื้นที่ห่วงห้าม8แห่งจำเป็นต้องให้พวกเราร่วมมือสุดกำลังหลีกเลี่ยงไม่ให้มวลชนระส่ำระสาย เขาคนเดียวจัดการได้หรือเฉินอิงขมวดคิ้ว ตระกูลเจินไม่พูดถึงคนที่สองเพียงมีแค่คุณชายเจินสวินมาคนเดียวแต่ตามสถานการณ์ทั่วไปคุณชายเจินสวินคนนี้สมควรเป็นผู้นำยังมีคนอื่นๆเคลื่อนไหวด้วยไม่อย่างนั้นสถานที่มากมายแบบนี้ไปไปมามาแค่เดินทางก็ต้องใช้เวลาไม่น้อยแล้วหงหมิงจือตอบทุกคนอ่านข้อมูลพื้นที่ห่วงห้ามทั้ง8ดู เขาส่งจดหมายในมือให้เฉินอิงรองประมุขพรรคกวาดตาอ่านรอบหนึ่งแล้วส่งให้คนอื่นๆวงเวียนเช่นนี้ ไม่ทันไรลู่เซิงก็ได้จดหมายมาจากนั้นคลี่ออกเบาๆบนจดหมายเป็นแผนที่แดนเหนือมากกว่าครึ่งอยู่ด้านบนทำสัญลักษณ์เป็นจุดสีแดงเล็กๆ8จุดอย่างชัดเจน ดูไปดูมาเขาหยีตามองจุดเล็กๆจุดหนึ่งในนี้ ระหว่างเมืองก้าวประสานกับเมืองเลียบคีรีมีพื้นที่ห่วงห้ามด้วยหรือเขาอดส่งเสียงถามไม่ได้ มีประมุขพรรคเท่าหังหมิงจือพยักหน้าทางที่ดีศิษย์น้องเจ้าควรแจ้งครอบครัวให้อ้อมผ่านจุดนี้ไป ลู่เซิงพยักหน้าอย่างเคร่งขรึม นอกจากตวนมู่หวานนี้เป็นครั้งแรกที่เขาได้เจอลูกหลานตระกูลขุนนางคนอื่นๆอย่างเป็นทางการตกลงพวกเขาแตกต่างกับคนธรรมดาและคนฝึกวรยุทธ์อย่างไรกันแน่เขาไม่แน่ใจ ครั้งนี้อาจเห็นกุญแจสำคัญ หลังจากแจ้งเรื่องเสร็จประมุขพรรคเฒ่าก็เลือกคนรับผิดชอบเก็บกวาดพื้นที่หวงห้ามแต่ละแห่ง ลู่เซิงได้รับการจัดสรรหน้าที่คล้ายเพื่อดูแลเขาที่เขารับผิดชอบเป็นพื้นที่หวงห้ามระหว่างเมืองก้าวประสานและเมืองเลียบคีรี หลังจากแยกย้ายลู่เซิงรีบระดมคนได้มาทั้งหมด 20 คนบวกกับเขาเป็น 21 คนเป็นยอดฝีมือโถงอินทรีเหินขอบเขตพลังปลอดโปร่ง 5 คนที่เหลือเป็นมือดีวิชาดาบที่ฉลาดมีความสามารถ 20 คน 20 ม้ามุ่งหน้าไปยังสถานที่พื้นที่ห่วงห้าม เขากลับอยากเห็นว่าคนของตระกูลขุนนางกับคนทั่วไปแตกต่างกันตรงไหน ในสถานการณ์ที่ควบตะบึงตลอดทางไม่ถนอมแรงม้าเกือบยามกลางอู่ในที่สุดลู่เซิงก็ใกล้ถึงตำแหน่งที่พื้นที่ห่วงห้ามอยู่ หมู่บ้านร้าง หลังจากรถม้าของพวกลู่เฉวียนอันค่อยๆจากไปก็ถึงยามกลางอู่อย่างรวดเร็วหมู่บ้านข้างทางหลวงต้อนรับแขกคนหนึ่ง ใต้ท้องฟ้าขมุกขมัวม้าดำทั่วตัวไม่มีสีอื่นแทรกตัวหนึ่งหย่ออย่างเข้าหมู่บ้าน เป็นคุณชายอายุน้อยบุคลิกอ่อนโยนใบหน้าประดับรอยยิ้มคนหนึ่งขี่ม้าเข้ามา เป็นที่นี่หรือคุณชายผู้นี้ยังคงยิ้มแย้มเป็นท่าทางเดิมตั้งแต่ต้นจนจบ เขาใส่อาภรณ์สีเขียวมือไร้อาวุธไม่แขวนอาวุธใดๆไว้บนตัวมีเพียงหยกสีเขียวแก่ผูกไว้รอบเอวเรียบง่ายธรรมดา
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ